ญยี่สิบห้าสตางค์ สองพันห้าร้อยค่ะ รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท เหรียญห้าสิบสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท ส่วนเหรียญรวงข้าวไม่รับซื้อค่ะ แลกเข้าหน้าเหรียญเท่านั้น นะคะ เนี่ยค่ะ ที่ป้านาถบอกเหรียญอ่า นี่ไง อันนี้นี่ อันนี้เจ้านี้คนละเจ้ากันแต่เอามาให้ดูเยอะๆเนี่ย คือเหรียญละหนึ่งบาทนะคะ เหรียญละหนึ่งบาท แต่ถ้าหลายๆเหรียญรวมกันเขาก็ได้หลายหลายบาทเนาะร้อยเหรียญก็ได้ร้อยบาท มีห้าสตางค์นะคะสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์และ เนี่ยค่ะ อ่าห้าสตางค์ สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์และห้าสิบสตางค์ค่ะ รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท ส่วนเหรียญหนึ่งบาท รับซื้อยี่สิบบาทเนี่ยค่ะ อันนี้ปีสองพันห้าร้อยนะคะ สองห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ ห้าสตางค์รับซื้อหนึ่งบาท สิบสตางค์รับซื้อหนึ่งบาท ยี่สิบห้าสตางค์ รับซื้อหนึ่งบาทเนี่ยค่ะยี่สิบห้าตังค์ ห้าสิบสตางค์รับซื้อหนึ่งบาท ส่วนเหรียญหนึ่งบาทเนี่ยค่ะสองพันห้าร้อยนะคะสองห้าศูนย์ศูนย์เหรียญหนึ่งบาทรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ เหรียญเหรียญหนึ่งบาท หนึ่งบาท ตราแผ่นดินนะคะสองห้าศูนย์ศูนย์รับซื้อเท่ากันเสด็จนิวัฒน์ก็เท่ากันเสด็จนิวัฒน์ก็รับยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ ปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบบาทเสด็จนิวัฒน์ก็ยี่สิบบาท